สวัสดีครับ เรื่องเล่าเรื่องดวงนะครับ พบกับอาจารย์แยงนะครับ คลิปนี้เป็นเรื่องดวงของคนลัคนาราศีสิงห์นะครับ เป็นภาพรวมนะครับ ของ ในช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาต่อเข้ากันยายนนะครับ เป็นเรื่องของดาวมหาเทพทั้ง3ดวงนะครับ ดาวพฤหัส ดาวเสาร์แล้วก็ราหูนะครับ ที่เรียกกันว่ามหาเทพก็เพราะว่า3ดวงนี้เองครับ ที่มีอิทธิพลอย่างมากในการกำหนดเรื่องดีเรื่องร้ายในปีนั้นๆของทุกราศีนะครับ ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เนี่ยจะย้ายก่อนนะครับในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ส่วนราหูเนี่ยเขาก็จะยกย้ายในช่วงกันยายน ทีนี้มันมีไฮไลท์อย่างนี้ครับ ราหูเนี่ยนะครับเวลาเขาขยับตัวจะโยกย้ายเนี่ย อิทธิพลมันกระเพื่อมแล้วครับ เนื่องจากเขามีกำลังสูงนะครับเขาก็จะย้ายจากภพลาภะไปภพกัมมะของคนสิงห์นะครับ อันนี้จะส่งผลดีหรือร้ายอย่างไรไปฟังกันเลยครับผม อาจารย์ขอเริ่มกันที่ดาวพฤหัสก่อนละกันนะครับ ในช่วงโควิดนี้เองครับ คนสิงห์อาจจะหนืดๆไปซะหน่อยนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเข้าไปอยู่ในภพอริของคนสิงห์นะครับ มีนาเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยนะครับ แล้วในตำแหน่งนั้นเนี่ยดาวพฤหัสเขาจะมีตำแหน่งเป็นนิดนะครับ นิดก็คือน้อยครับ พูดง่ายๆอย่างนี้ละกัน ไม่ค่อยมีแรงนะครับ บวกกับตรงนั้นเป็นบ้านดาวเสาร์แล้วที่สำคัญดาวเสาร์ก็ดันกลับเข้าไปเป็นเกษตรที่ภพอริด้วยเรียกว่าเสากลับบ้านนะครับ มันเปรียบเสมือนพระเข้าไปอยู่ในถ้ำโจรนะครับ แล้วโจรอยู่ในถ้ำด้วย พระท่านก็เลยแหม มันขยับตัวลำบากนะครับ แต่เที่ยวนี้นะครับต่างไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพอกรกฎาคมเนี่ยครับ ดาวพฤหัสจะยกย้ายกลับเข้าบ้านตัวเองบ้างกลับเรียกว่าพระกลับเข้าวัดนะฮะ ทีนี้ มันก็แปลกอีกเหมือนกันครับ ดาวเสาร์โจรเนี่ยดันตามเข้ามาในวัดด้วยนะฮะ แต่เที่ยวนี้ไม่เหมือนกันเพราะว่า ดาวพฤหัสจะมีกำลังมหาศาลทีเดียวครับกับในบ้านช่วงนี้นะครับ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังนี้เองนะครับ ที่เขาจะต้องสำแดงเดชนะครับ ให้ส่งเรื่องดีๆเข้ามาสู่คนสิงห์นะครับ ในเรือนปุตตะนะครับ เรือนภพปุตตะของคนสิงห์เนี่ยนะครับ ปุตตะก็หมายถึงความสดใส ความสนุกสนาน บุตรหลานบริวาร การเสี่ยงโชคนะครับ บ้างก็หมายถึงอาชีพที่2ด้วยที่นำสิ่งเรื่องดีๆมาครับ เป็นภพที่ดีมากๆทีเดียวเลยนะครับ พอพฤหัสย้ายเข้ามาเที่ยวเนี้ยทีนี้คนสิงห์จะกลับมาโอ้โหกระชุ่มกระชวยทีเดียวเลยครับนะฮะ อาจารย์อยากบอกแบบนี้นะครับ ตามเกณฑ์ของดาวพฤหัสเนี่ยเขาส่งคุณดีๆให้คนสิงห์ก็ตามนะครับแต่เดี๋ยวพอช่วงปลายช่วงสิ้นปีนะครับธันวาคมเขาก็จะย้ายกลับไป ไม่มีกำลังเหมือนเดิมคือย้ายกลับไปที่ภพอริเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสย้ายเที่ยวนี้ อาจารย์อยากให้คนสิงห์นะครับ มุ่งมั่นนะครับใครที่คิดจะเริ่มต้นทำอะไรทำเลยนะครับเป็นจุดเริ่มต้นแล้วไปอาศัยในช่วง สิ้นปีครับตั้งแต่สัก ธันวาไปจนถึงมีนาคมเนี่ยนะครับช่วงนั้นนั่นเองครับ พอเราเริ่มต้นช่วงนี้ช่วงนั้นจะเป็นในช่วงที่หลังจากเราเริ่มต้นมาแล้วนะครับจะเป็นเรื่องที่เรากลับมาแก้ไขในสิ่งที่ว่าจะต้องปรับปรุงอะไรเงี้ยครับมันจะตรงตามชะตาเลยเห็นไหมครับแล้วพอเมษาปีหน้าพฤหัสเล็งชะตาคนสิงห์จะได้ดี 120% ไปเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไงครับทำให้ถูกจังหวะเนี่ยครับเราจะลดเขาเรียกว่าลดขั้นตอนไปได้เยอะแล้วมันจะส่งผลดีตามดวงชะตาเลยนะครับเรียกว่าเราจะพุ่งไปได้เต็มวาสนาเป็นประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆ นะครับการทำกิจการหรือสิ่งดีๆที่เข้ามาเนี่ยนะครับ ทีนี้พอดาวเสาร์นะครับเจ้าเรือนอริย้ายเข้ามาที่ภพปุตตะด้วยนะครับจริงๆถ้าอ่านตามความหมายของดาวมันก็อาจจะอ่านได้ว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆก็ตามกลับเข้ามาด้วยนะครับ มาสู่การเริ่มต้นใหม่ๆกิจการใหม่ๆบุตรบริวารอะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่คนรักก็ได้นะครับคนรัก แต่เพียงแต่เที่ยวนี้ครับดาวเสาร์เขาจะไม่ค่อยมีกำลังนะครับท่านลองคิดดูสิครับ โจร <laughs> เข้ามาในวัดแต่บังเอิญในวัดนั้นโอ้โห เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เต็มวัดเลยพลังมหาศาลนะครับ ศรัทธาประชาชนเยอะ เพราะฉะนั้นดาวเสาร์เขาจะไม่ค่อยมีกำลังนะครับส่งผลที่ดีทำให้พฤหัสเนี่ยในตำแหน่งนี้ก็ได้เกณฑ์ด้วยนะครับ ให้มีกำลังข่มดาวเสาร์ไปแทบจะมิดเลย อยากให้คนสิงห์คิดแบบนี้ครับการเริ่มต้นใหม่ๆหรือความรักหรือทำอะไรก็แล้วแต่ครับอุปสรรคมันต้องมีบ้างนะครับต่อให้เราจะไปห้างสรรพสินค้าไปช้อปปิ้งนะครับจริงๆมันก็มีรถติดไฟแดงเห็นไหมครับรถขับปาดหน้าบ้างอะไรบ้างถ้าเราไม่โฟกัสตรงนั้นน่ะ มุ่งหน้าเดินไปข้างหน้าได้เนี่ยนะครับ เราจะไม่คิดว่ามันเป็นอุปสรรคเลยนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่เทคนิคของอาจารย์ครับ ภาพรวมเรารู้แล้วว่าจะดีเนี่ยนะครับ เราก็อย่าไปใส่ใจเรื่องเล็กน้อยครับหน้าที่เราคือทำนะครับทำ คนที่ดวงดีๆที่มาดูดวงกับอาจารย์เนี่ยนะครับ เขาจะไม่ค่อยคิดเล็กคิดน้อยเลยนะครับไอ้เรื่องปัญหายุ่มยิมยุ่มยิมเรื่องเนี้ยมีอะไรเขาก็แก้ไปแล้วเขาก็มองโฟกัสใหญ่ๆนะครับเวลาดวงมันไปได้เนี่ยอาจารย์จะให้มองไกลๆไว้นะครับจะได้ไขว่คว้าได้เต็มวาสนา ถามว่าทำไมอาจารย์พูดไปพูดมาเมื่อกี้ถึงเน้นเหมือนกับว่าคนสิงห์จะได้เริ่มอะไรใหม่ๆนะครับเหตุผลมันเพราะราหูนี่เองครับอาจารย์ถึงต้องมาพูดพร้อมกันเพราะมันเกี่ยวเนื่องกันทีเดียวนะครับ ราหูอยู่ในภพราพะของคนสิงห์มาปีกว่าแล้วนะครับ เกือบปีครึ่งแล้วนั่นส่งผลทำให้คนสิงห์เนี่ยนะครับมักมีโชคมีลาภเข้ามาแบบฟลุกๆนะครับ <laughs> เป็นแบบนี้ครับ เช่นถูกหวยบ้างอะไรบ้างยิ่งถ้าใครราหูเดิมดีนะครับจรมาเป็นสีเป็นอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับโอ้โหแล้วพอมีดาวเสาร์มาเล็งกลับเข้ามาด้วยอย่างนี้นะครับแล้วราหูอยู่ในภพลาภะเนี่ย มีเกณฑ์มีโชคมีลาภนะครับ อย่างฟุกๆนะครับถูกหวยก็ได้นะครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ทีนี้พอกันยายนครับราหูดวงนี้เองครับจะยกย้ายเข้าไปที่เรือนกัมมะของคนสิงห์แล้วนะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อเรื่องการงานนิดหนึ่งนะครับ พอราหูเขาเริ่มจะขยับนะครับเขาเริ่มจะย้าย ในช่วงกันยายนนี้เองครับบางทีแสงเข้าไปแล้วมันจะเริ่มส่งอิทธิพลเลยทันทีนะครับเพราะเขาจะ ประกาศตัวว่าข้ามาแล้วนะครับเขาก็อาจจะส่งผลทำให้ คนสิงห์มีเกณฑ์ที่ความคิดที่จะเปลี่ยนงานนะครับหรืออาจจะต้องเปลี่ยนงานนะครับ บางคนก็เปลี่ยนแบบกระทันหันเลยบางคนก็เป็นคิดลึกๆว่าจะเปลี่ยนนะครับซึ่งแน่นอนจากนี้ไป1ปีครึ่งนะครับหลังจากกันยายนที่จะถึงนี้นะครับคนสิงห์มีแนวโน้มที่จะต้องเปลี่ยนงานนะครับรูปแบบการทำงานอะไรใหม่ๆอะไรก็แล้วแต่ความเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานจะเกิดขึ้นกับคนสิงห์แน่นอนนะครับ อาจารย์อยากให้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นไปในทางที่ดีอาจารย์ถึงบอกว่าช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายเข้ามาในภพปุตตะของคนสิงห์นะครับให้เริ่มมองลู่ทางใหม่ๆอะไรเตรียมไว้ได้เลยนะครับมันจะเป็นช่วงที่คนสิงห์เนี่ยเรียนรู้ได้เร็วด้วยนะครับภพปุตตะนี่ก็หมายถึงภพการศึกษาด้วยนะครับ ทำให้คนสิงห์เนี่ยเรียนรู้ได้เร็วด้วยนะครับ แล้วพอจังหวะที่ราหูย้ายเนี่ยคนสิงห์จะได้ตัดสินใจได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วเป็นประโยชน์ที่ดีที่สุดสำหรับคนสิงห์นะครับอย่าปล่อยเวลาช่วงนี้ไปครับ นี่คือการที่เราดูดวงนะครับรู้ตาตัวเองเพื่อที่จะวางแผนอนาคตจริงๆนะครับเนี่ยอันนี้เหมาะกับคนสิงห์ที่สุดแล้วล่ะครับสำหรับการดูดวงชะตา โชคลาภในระหว่างกรกฎาถึงสิงหาเนี่ยยังมีโอกาสมีอยู่นะครับโดยเฉพาะช่วงสิงหาคมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะราหูก็ยังเล็งกับดาวเสาร์อยู่นะครับ แต่พอราหูย้ายเข้าภพกัมมะนั่นเองครับที่อาจารย์บอกมันจะมีเรื่องซึ่งแต่ละคนจะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับพื้นดวงเลยนะครับเช่นถ้าใครผูกดวงชะตาออกมาแล้วมีดาวเสาร์อยู่ในภพกัมมะนะครับคนสิงห์เนี่ยนะครับเสาตำแหน่งนี้เป็นเสามหาจักรนะครับพอราหูย้ายเข้าไปถ้าเป็นเดชเป็นสีอันนั้นอาจจะได้งานใหม่ที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วส่งผลให้เงินทองไหลมาเทมาในอนาคตเลยนะฮะแต่กลับการถ้าย้ายเข้าไปแล้วใครมีพวกดาวพุธดาวอาทิตย์อันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่อย่างที่บอกครับดวง เราไม่มีทางหนีดวงได้หรอกครับแต่เราลดความเสียหายหรือ เปลี่ยนความเสียหายให้มันไม่รู้สึกเหมือนเสียหายเลยแล้วจังหวะพอดวงจะดีเนี่ยมันจะดี 120% ไปเลย อาจารย์จะบอกว่าดวงคนสิงห์จะไปดีแบบเด่นๆจัดๆอีกทีจะอยู่ในช่วงเมษายนปี64นะครับ ดังนั้นอิทธิพลของ3ดวงนี้นะครับอาจารย์สรุปแบบนี้นะครับ 1. ดาวพฤหัสดีมากๆให้คนสิงห์คิดนะครับในเรื่องการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่จะทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะครับในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีงานอะไรที่จะทำให้เราสร้างเนื้อสร้างตัวหรือก้าวหน้าในการงานได้นะครับไม่ว่าการเลื่อนขั้นเรื่องตำแหน่งก็ตามนะครับ 2 ก็คือให้เตรียม ความพร้อมนะครับอย่างเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภเนี่ยเราก็แบ่งเงินแบ่งทองเก็บไว้นะครับเผื่อบางท่านเตรียมการคิดที่จะลงทุนจะได้มีเงินลงทุนมีกิจการของตัวเองนะครับ อาจารย์บอกแบบนี้ครับ เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับในช่วงนี้ให้คนสิงห์นะครับใช้สติปัญญานะครับไต่ตองคิดมากๆนะครับจะส่งผลดีกับคนสิงห์ไปในอนาคต แล้วในช่วง อันนี้อาจารย์พูดเผื่อไว้ให้นะครับในช่วงธันวา มกรากุมภามีนานะครับจะเป็นช่วงที่คนสิงห์เนี่ยนะครับ ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับแต่มันเป็นการเหนื่อยในส่วนของการแก้ปัญหารูปแบบการจัดการต่างๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องงานนะครับ ในเรื่องงานเลย ก็จะไปสำเร็จอีกทีเมษายนนี่คือไทม์ไลน์คร่าวๆนะครับ ของดาวมีอิทธิพลสูงก็คือเสาร์ราหูพฤหัสของคนสิงห์นะครับส่วนเรื่องรายละเอียดรายเดือนอะไรพวกนี้นะครับว่าเดือนไหนจะดีเดือนไหนที่เราจะต้องระวังอะไรอาจารย์จะมาเล่าให้ฟังในคลิปรายเดือนอีกทีนะครับถ้าฟังแล้วพอเป็น guideline ในชีวิตได้นะครับก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับคลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อนละครับขอให้คุณสิงห์โชคดีถูกหวยเยอะๆนะครับบ๊ายบาย